เอาละทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเทรดเนาะ อ่าก็เอิ้นว่า จะมาเทรดด้วยอ่าเทคนิคเนาะตามบทเรียนหรือว่าในคอร์สที่จะมาสอนเนาะเกี่ยวกับอ่าแนวรับแนวต้านเนาะมื้อนี้เนี่ยหลักๆจะใช้ในส่วนของที่เป็นแนวรับแนวต้านเนาะด้วยงบ สามร้อย USDT เนาะกะเป็นกำไรเนาะเป็นกำไรที่แบ่งมาแต่เมื่อวานเด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเบิ่งกันเนาะว่ามันจะเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปทั้งเบิดนี้เนาะบ่ได้นำหรือว่าซักชวนผู้ใดให้มาลงทุนเด้อเนาะการลงทุนอีหยังต่างๆมันมีความเสี่ยงให้แต่ละคนตัดสินใจเนาะอ่ะนำจะแบ่งพอร์ตออกเป็นสอง สองรอบเนาะก็คือแบ่งครึ่งเลยเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้ buy รอบนึงเนาะลองเบิ่งเนาะว่ามันลงมาต่ำโซนเนาะในส่วนของที่เป็นแนวแนวรับเนาะแต่ว่าอาจจะบ่เป็นแนวแนวรับที่ใหญ่เนาะแนวรับธรรมดาแนวรับกลางเด้อเนาะมาเบิ่งกันว่าจะทนบ่เนาะโอ้โดนตลาดเนาะไม้แรกก็โดนสอยดาวลงไปเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวมีแต่รุ่นเบิ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะเพราะว่าอ่าผู้ใดเทรดตาม เอ็ม เอ ซี ดี ก็ถือว่าวินไปเนาะแต่ว่าอันนี้จะมาเทรดตามแนวรับแนวต้านให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะโอเคเสียไปหนึ่งไม้เนาะอ่าเสียไปติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนาะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ USDT เนาะบ่เป็นหยังเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่ะเนาะอ่ะพอร์ตต่อไปเนาะก็คืออีกห้าสิบเนาะนำจะแบ่งอ่าให้มีขีดจำกัดของตัวเองเนาะให้มีโอกาสน้อยแล้วก็ให้เราวิเคราะห์ได้เน้นๆแล้วก็แม่นยำเนาะทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้ลงต่ำฐานของแนวรับใหญ่เนาะโอเค buy ขึ้นรอบนึงแหละจังหวะนี้เนาะอ่ะ buy เลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะสังเกตเนาะข้อดีของ BX Trade เนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้ก็มันสามารถย่อกราฟย้อนหลังอหย่างต่างๆ ให้เราเบิ่งได้เนาะเบิ่งเห็นว่าประวัติที่ผ่านมาตลาดนี้ลงฮอดจุดใดเนาะเนี่ยครับแนวต้านลงฮอดจุดใดเนาะแต่ก่อนมักเทรดอยู่คอมเนาะปัจจุบันนี้ก็มักเทรดอยู่โทรศัพท์หลายกว่าละเพราะว่าอ่าเฮาเทรดอยู่โทรศัพท์เพราะว่าจอมันน้อยก็จริงเนาะแต่ว่ามันย้อนให้เราแล้วก็ซูมกราฟย่อกราฟได้เนาะก็มั่นใจเนาะเอิ้นว่าเป็นออเดอร์ที่มั่นใจจึงไปในฮอดรอบนี้เพราะว่าโอกาสเฮาเหลือสุดท้ายแล้วเนาะโอเคเนาะบินมาหนึ่งออเดอร์ละแต่ว่าก็ยังติดลบอยู่ประมาณแปดดอลลาร์เนาะแปดเหรียญเนาะก็เอาคืนเนาะเดี๋ยวอ่ะรอบนี้ก็ไปอ่าอีกบัดนึงเนาะเพื่อให้มีกำไรเนาะทุกคนเนาะอ่าปัจจุบันนี้ตลาดเนาะเอิ้นว่าอยู่ในโซนของเพียงจุดกลับตัวของตลาดเนาะสัญญาณหรือว่าแรงขายเอ่อแรงซื้อเข้ามาเต็มกำลังเนาะโอกาสแบบนี้ buy อย่างเดียวแหละทุกคนเนาะผู้ใดเห็นสัญญาณแบบนี้เด้อโอเค buy เลยเนาะทุกคนเนาะอ่าผู้ใดที่เทรดอยู่เนาะกรณีนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเนาะทุกคนสังเกตซูมกราฟเบิ่งเนาะอ่าย่อกราฟเบิ่งได้เพราะว่าเบิ่งประวัติที่ผ่านมาของตลาดเด้อทุกคนเด้อเนาะสังเกตเนาะที่ผ่านมาของตลาดก็เป็นจุดที่ว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะอันนี้จึงจัดอยู่ในออเดอร์ที่ว่าเป็นออเดอร์มั่นใจเนาะเป็นอยู่ในเทคนิคบทเรียนเนาะหรือว่าในคอร์สของเราเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะ สวยงามหลายเนาะ โอเค ปัจจุบันนี้ก็จากงบ สามร้อย เหรียญเนาะ ก็มีกำไรอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่ะก็ดีใจเนาะที่ บี เอ็กซ์ Trade ก็ให้ชีวิตใหม่เนาะ อ่าให้ความรู้สึกการเทรดแบบ เอิ้นว่าเหมือนเราไปเทรด Binance เหมือน ไอ คิว เนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ อ่าในเบิ่งนะมาในออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะ เบิ่งในออเดอร์ต่อไปเนาะอ่าออเดอร์นี้นี่ sell เนาะทุกคนเนาะเอิ้นว่าตลาดเนาะขึ้นไปถึงจุดอ่าแนวแนวต้านเนาะอ่าแนวต้านที่เป็นแนวต้านกลางเนาะทุกคนเนาะสังเกตประวัติที่ผ่านมาเนาะออเดอร์นี่ก็ sell ไป สี่ร้อย อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนาะ กะกล้าได้เลยเพราะว่าไม้นี่ก็เป็นไม้ที่มั่นใจเนาะขึ้นไปตามปุ๊บเฮา sell ลงเลยเนาะสังเกตเนาะ อ่าบวกกับเบิ่งคู่กับอ่า เอ็ม เอ ซี ดี แฮงมั่นใจเนาะเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นอ่าขายเนาะหรือว่า Signal Line นั่นเนาะที่เป็นอ่าเอิ้นว่าทุกกระดานเทรดที่เขาเจ้าใช้เนาะ โอเค ปัจจุบันนี้ก็งบ สามร้อยก็มาได้อยู่ หนึ่งพัน กับ สิบหก ดอลลาร์เนาะก็กำไรเนาะกำไรประมาณ เจ็ดร้อย เศษๆเนาะ ฉะนั้นเนาะทุกๆคนที่จะเข้ามาเนาะนำอยากบอกว่าให้ตั้งใจเนาะให้ตั้งใจเรียนรู้ก่อนเนาะอ่าแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เนาะมันมีหลายอย่างเนาะให้เราเลือกในสิ่งที่ถนัดเนาะทุกคนเนาะ อ่าออเดอร์นี้ก็บ่มั่นใจปานใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะออเดอร์นี้จัดอยู่ในที่ออเดอร์ที่บ่มั่นใจปานใดแต่ไปไปหน่อยเดียวเนาะ โอเคอ่ะลองไป buy ไป buy เบิ่งเนาะอ่าแต่ว่าบ่มั่นใจปานใดเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า อ่าปัจจุบันนี้ตลาดยังอยู่ที่อ่าเป็นโซนกลางๆเนาะเป็นโซนกลางๆอยู่ในคำครึ่งกลางๆและก็ลงยังบ่ได้จำที่เป็นแนวแนวรับแท้ๆเทื่อเนาะ ก็เลยว่าบ่มั่นใจเนาะไปแต่น้อยเดียวเนาะทุกคนเนาะ อ่าออเดอร์แบบนี้เนาะเป็นออเดอร์ที่ว่าบ่ควรเข้าเด้อเนาะ เอิ้นว่าผู้ใดที่เรียนเนาะเรียนเทคนิคการเทรดหรือว่าที่เป็นอ่าเอิ้นว่าสากลแท้ๆเนาะหรือว่าการเทรดที่ว่าทุกคนเรียนเทรดฟิวเจอร์เรียนเทรดอย่างแท้ๆเนาะจะรู้ว่าโซนนี้จะเป็นโซนอันตรายเนาะบ่ควรเข้าเนาะเข้าไปก็เสียแท้ๆเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะออเดอร์ที่ควรเข้าแม่นออเดอร์นี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ควรเข้าและก็เป็นออเดอร์ที่งามหลายเนาะทุกคนเนาะอ่ะจัดไปเลย ห้าร้อย เหรียญเนาะออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่มั่นใจเนาะอ่าออก sell ได้เลยเนาะเราสามารถ sell ได้เลยเนาะลงมาหาฐานเขาเป็นแนวรับเนาะทุกคนเนาะโอเค sell เลยเนาะ เพราะว่าสังเกตเนาะตอนนี้อ่าตลาดกำลังไหลลงเนาะไหลลงก็คือยังบ่ถึงโซนที่เป็นแนวรับเนาะสังเกตเนาะอ่าทุกคนย่อกลับเบิ่งทุกคนจะเห็นมุมตลาดกว้างๆเนาะทุกคนจะเห็นประวัติที่ผ่านมาของตลาดได้หลายเนาะ การที่เราเห็นตลาดประวัติตลาดที่ผ่านมาได้หลายก็จะมีโอกาสที่ชนะหลายขึ้นเนาะตลาดที่ควรเทรดก็จะเป็นตลาดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะตลาดบ่งามเฮาก็บ่เทรดเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี้นี่ทุกคนเอาไปนำใช้ได้เนาะทุกคนเนาะเป็นออเดอร์ที่ว่ามั่นใจในอีกออเดอร์หนึ่งเลยเนาะ อ่ะปัจจุบันนี้ก็กำไรประมาณ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด เหรียญเนาะก็คือบวกพอร์ตแล้วก็ต้นทุนและกำไรก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เนาะ ก็จัดอยู่ในที่เป็นออเดอร์ที่มั่นใจเนาะ ในออเดอร์นี้เนาะในออเดอร์นี้ถามว่าควรจะเข้าหยังเนาะออเดอร์นี้เนาะถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือเป็นออเดอร์จุดกลับตัวและเราจะเข้า buy เนาะออเดอร์นี้เราจะเข้าสัญญาณ buy เด้อไป พัน เลยเนาะไม่นี่มั่นใจแฮงเนาะโอเค buy เนาะ buy เลยก็คือว่าซื้อเลยเนาะพัน เนาะ พัน เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็เงินคำเข้ามากมักแพงเนาะก็หาเงินอย่างก็รู้สึกว่าทุกอย่างการหาเงินมันก็ยากนั่นแหละเนาะการเทรดก็สมาชิกมาฮอดวันนี้ก็ สามถึงสี่ ปีเนาะอ่ะก็จะมีประสบการณ์เนาะฉะนั้นเนาะอ่ะออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ว่าทุกคนย่อกลับซูมกลับลงน้อยๆเนาะแล้วก็เลื่อนเบิ่งบอทที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันลงไปต่ำในส่วนของที่เป็นแนวรับเนาะเอิ้นว่าเป็นจุดกลับตัวของตลาดออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่มั่นใจแฮงเนาะทุกคนเนาะอ่าแต่ว่าทุกออเดอร์เนาะเฮาบ่ได้ all in เนาะเฮาบ่ได้ all in เฮาแบ่งพอร์ตแบ่งสังเกตนำเทรดเนาะนำจะพยายามรักษาต้นทุนและก็จงกำไรไว้เนาะทุกคนเนาะอ่าปัจจุบันนี้ตลาดก็ถือว่าเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นเนาะกะคันเป็นจังซี่อาการแบบนี้อยู่เนาะก็จะ buy ขึ้นอีกรอบนึงเนาะแล้วเราก็จะเบิ่งอาการอีกเพราะว่าปัจจุบันนี้ตลาดกำลังพลิกตัวเป็นเทรนขาขึ้นเนาะทุกคนเนาะอ่ะปรับเงินเลยเนาะโอเค buy เนาะนำจะปรับเงินในช่วงท้ายเพราะว่าจะเบิ่งตลาดเนาะว่าเขาจะปรับหลายหรือปรับน้อยเนาะการออกออเดอร์เนาะเพราะว่าเขาจะคำประเมินตลาดตั้งแต่ สามสิบ วิแรกเนาะแล้วจะเข้าออเดอร์ประมาณ สาม สอง สาม วิ ห้า วิลงมาเนาะอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งสำคัญเนาะอ่ะก็คือว่าขึ้นตามที่วิเฮาวิเคราะห์แท้ๆเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้ก็เป็นจัดที่ว่ามันจะขึ้นไปหาในราคา สองแปดหนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะทุกคนเนาะอาการมั่นใจได้เนาะตลาดที่ก็ยังเป็นเนาะยังงามเนาะโอเคเนาะปัจจุบันนี้งบสามร้อยเนาะกะกะมาได้อยู่ สองพันเก้าเนาะทุกคนเนาะมาอยู่ สองพันเก้าอ่าตัวนี้เทรดนี่จะเอาไปซื้อแม็กใหม่เนาะจะเอาไปซื้อแม็กใหม่เอาไว้แจกให้เป็นของขวัญทีมงานเนาะตัวนี้เนาะอ่าเทรดในพอร์ตฮอบนี้เนาะ <coughs> อ่ะกะจะมาเบิ่งเนาะคันยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะอันนี้คือ statement การเทรดเนาะบอกว่าโอเคเนาะมันยังขึ้นไปบ่ถึงในโซนของที่เป็นแนวแนวต้านเนาะอ่ะนำจะ buy ขึ้นอีกรอบนึงเนาะ buy ขึ้นรอบนึงแล้วเขาจะมาเนาะอ่ารอเบิ่งอาการของตลาดเนาะถ้าหากมันมันขึ้นไปจำแล้วก็จะ sell คันขึ้นบ่จำเขาจะ buy ขึ้นต่อเนาะทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้ก็จัดมั่นใจเลยแหละเพราะว่ามันจะขึ้นไปหา สองแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ คือนำได้บอกคือที่ผ่านมาแล้วเนาะเพราะว่าเฮาใช้แนวรับแนวต้านเฮาจะฮู้ตลาดเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้นำตั้งใจเฮ็ดเนาะแล้วก็ตั้งใจอ่าปกติก็บ่ค่อยได้เทรดลงปานใดเนาะในคลิปเทรดเพราะว่าจักหน่อยหลายคนก็จะว่าโอ้อาจารย์บ่เทรดเสียบ่เสียคือกันเนาะอ่าวินคือกันนะทุกคนเนาะเทรดเสียเทรดได้คือกันนำก็มีนะแต่ว่านำจะอ่าหาจังหวะที่เข้าหลายกว่าเนาะนำจะหาจังหวะที่เข้าหลายกว่าเนาะฉะนั้นเนาะอ่ะเนาะอ่ะวินไปเนาะปัจจุบันนี้กลับมาอยู่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะกะข้ามไปก่อนเนาะทุกคนเนาะสำหรับทุกๆการลงทุนเนาะนำบอกเลยว่าอ่าก่อนเขาจะเทรดเนาะทุกคนเนาะ เฮาต้องศึกษาเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ เฮาต้องเรียนรู้เนาะ เฮาต้องเรียนรู้ขั้นพื้นฐานเนาะ ก่อนจะเข้ามานี่เฮาต้องเรียนรู้ว่าการเทรด การเทรดที่แท้จริงเนี่ยนะมันเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคนส่วนหลายเห็นเห็นเฮ็ดกะเขาเจ้าเฮ็ดการตลาดแล้วก็บ่ได้ศึกษาบ่เรียนรู้เทรดนะทุกคนเทรดมั่วเทรดหยังไปเลยเนาะ ทุกคนลองเบิ่งแม้คนที่อ่าเทรดจริงๆเนาะ คนที่เทรดจริงๆเขาใช้เวลาหลายปีก็จะประสบผลสำเร็จ คือนำนำบอกเลยว่าที่ผ่านมาเคยลบหลายพันเหรียญว่าเป็นหมื่นเหรียญก็มีเนาะ ฉะนั้นเนาะก่อนจะมาฮอดวันนี้ความอดทนน่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดเนาะทุกคน ฉะนั้นก่อนเราจะเทรดได้เนาะเราก็ต้องอ่าเรียนรู้ลองผิดลองถูกเนาะ เวลาน่ะจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราจะเทรดได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะกราฟเนี่ยมันผู้ใดที่เทรดกราฟแบบนี้เนาะกราฟก็คือกราฟเรียวๆใน Binance ทุกคนสามารถเอาไปเทียบ Binance เนาะก็ตรงกันทุกแท่งเทียนนั่นแหละทุกคนเนาะอ่าไปเทียบได้เนาะทุกคนเนาะฉะนั้น Binance เนี่ยก็เป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นผู้ใดที่เทรดเป็นเนาะเป็นแนวรับแนวต้านเป็น เอ็ม เอ ซี ดี เป็น อาร์ เอส ไอ เนาะจะไปเทรดฟิวเจอร์จะไปซื้อ Bitcoin ถือ spot เหรียญถือหยังก็ได้นะทุกคนเนาะแต่กำไรหักบ่ได้หลายเนาะกำไรอาจจะช้าตามเม็ดเงินต้นทุนของเราเนาะแต่ถ้าว่าโอเคเฮามีต้นทุนน้อยเนาะอ่ะนำบอกเลยว่ามีเงินห้าเหรียญเฮาก็สามารถสร้างกำไรได้มีเงินสิบเหรียญเฮาก็สามารถสร้างกำไรได้หลายคนที่บอกโอเคข้อยบ่มักความเสี่ยงในการเทรดข้อยก็เลือกที่จะขายความรู้ขายหยังต่างๆเอาเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะอ่าก็ซูมกราฟเบิ่งเนาะว่าโอเคตลาดปัจจุบันนี้เนาะเฮาควรจะเป็นแบบใดแต่ว่าไม้นี่นำนำมั่นใจเลยว่าคันไปนำจะไป sell เนาะทุกคนเนาะมันขึ้นไปโซนเลยเนาะอ่ะ sell บอมนึงเอ้าบ่ออกเลย sell รอบนึงเอ้าอู้ไม้นี่แบบเป็นออเดอร์ที่แบบมั่นใจอีหลีเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี่ทุกคนเอาไปสังเกตแล้วเอาไปซูมกราฟแล้วย่อเนาะสังเกตเห็นบ่ในอ่าข้างเทียนมีเทียนอดีตที่ผ่านมาหันเห็นบ่มันขึ้นไปแล้วมันเทลงเลยเนาะฉะนั้นเนาะโอ้บ่ออกเสียเว้ยเนาะสัญญาณเน็ตมันซาเนาะทุกคนเนาะออกบ่ออกเลย แต่มั่นใจแฮงเนาะออเดอร์นี่น่ะสังเกตโลดมันขึ้นไปต่ำโซนที่เป็นแนวต้านแล้วก็มันก็ลงมาเลยเนาะทุกคนเนาะคันไปออเดอร์นี่กินงามเนาะห้าพันเหรียญเบาๆเลยแหละเนาะกำไรไปพอไปสองพันเจ็ดร้อยแหละเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอ่ะมันสัญญาณบ่ดีก็สัญญาณมันช้าเนาะเพราะว่าอยู่นี่ก็ใช้ Wi-Fi เนาะก็เลยว่าสัญญาณมันช้าก็บ่เป็นหยังเนาะอ่ะก็มีแต่เนาะสัญญาณมันก็ช้าละเนาะเดี๋ยวสิบ่ยอมเนาะอ่านำเป็นคนหนึ่งที่บ่ยอมแพ้เนาะนำเป็นคนหนึ่งที่แบบมักความเสี่ยงเนาะขนาดเสียอยู่ เอฟ ที เจ็ดพันเหรียญก็ยังบ่สนใจเนาะโอเคบายฮอบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะ Buy ฮอบหนึ่งเนาะ Buy ฮอบหนึ่งเนาะ ออเดอร์นี้มั่นใจเนาะออเดอร์นี้มั่นใจเนาะเพราะว่าลงมาต่ำในโซนของที่เป็นแนวรับเนาะทุกคนเนาะ คือสำหรับนำเนาะนำเป็นคนมักความเสี่ยงเนาะการลงทุนมีได้มีเสียมีคุมคนได้ เก้าสิบห้า คนกลุ่มคนที่ อ่าบ่เฮียนฮู้จะเสียเนาะ มีห้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมี ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะอย่างคนแต่ละคนมีพันคนอ่ะบอกเลยว่ายกมือ อยากได้เงินทุกคน แต่อยากเรียนมีแต่ ห้า คน สิบ คนเนาะโอเค บ่วินเสยเนาะเสมอเนาะอ่ะ บ่วินกับบ่วินเนาะบ่วินกับเซาเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดที่มักก็กดไลค์กดแชร์นำกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะอยากให้คลิปแบบใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย.